สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสี่ดวงตามนี้ แต่เราไม่ได้มาพยากรณ์ดาวย้ายในคลิปนี้นะครับ เราพยากรณ์ไปแล้ว ใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้ในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะมาในธีมของ ห้า เรื่องสำคัญการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ผู้ได้เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้เนาะ ลัคนาพฤษภอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ อันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อน เพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเนาะ ดาวศุกร์ย้ายสองรอบนะครับ ในเดือนนี้เปิดหัวปิดท้าย ดาวศุกร์ดวงแรกย้ายในเดือนสิงหาคมเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่สองสิงหาคมหกเจ็ดถึงยี่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ด ดาวศุกร์ตกเรือนพันธุราศีสิงห์นะครับ ศุกร์ไม่มีตำแหน่งแต่ดีเพราะได้ตนุพันธุตนุพันธุเนี่ยมันหมายถึงว่าเราอาจจะต้องเข้าไปพบญาติพบปะกับญาติอะไรเงี้ยครับ หรืออาจจะมีความมั่นคงในจิตใจในตัวตน คือพฤษภดีอยู่แล้วไง ดี number one ดาวพฤหัสบดีทับลัคได้โกมุตเกณฑ์นะครับ คำว่าโกมุตเกณฑ์เนี่ยมันแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นนะครับ ผู้มีปัญญา พฤหัสมันแปลว่าความรู้การศึกษา ใครยิ่งเรียนรู้มาก ยิ่งเรียนต่อยิ่งเจริญด้วยวุฒิปัญญานะครับ หมายความว่าคนคนนั้นจะแตกฉาน อืม ถ้าเผื่อใครเรียนในช่วงเนี้ย พฤหัสบดีจะให้คุณแบบ การเรียนรู้ต่อยอดพัฒนางอกเงย ก็คือพูดง่ายๆว่าฉลาดขึ้นเยอะเลย คือ มันต้องทำถูกกับดวงพูดง่ายๆ ถ้าทำผิดกับดวงมันก็ไม่เจริญไงครับ ถ้าทำถูกกับดวงมันแป๊บๆ มันให้ผลที่ดีคูณไปเข้าไปเลยนะครับ พระพฤหัสบดีกว่าจะมาทับลักษณ์ได้เนี่ย สิบสอง ปีนะคุณ ไม่ใช่ธรรมดา แล้วคุณจะต้องรออีก สิบสอง ปีทำไม ในเมื่อมันทับแล้ว ถูกปะ อะไรประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะทันกันไหมนะ ถ้าเผื่อได้ยินแบบนี้แล้วนะครับ เอาเป็นว่ามีคุณธรรมมีจริยธรรมก็ได้ครับ มี คือ เอาน้อมนำเรื่องของพุทธศาสนา และก็เรื่องของกฎหมายกฎระเบียบเนี่ยมาไว้กับใจ อย่าทำผิดกฎ อย่าทำผิดกฎหมาย อย่าทำผิดศีลธรรม อย่าทำผิดจารีตประเพณี เพราะว่า อาจจะได้รับโทษทัณฑ์จากดาวมฤตยูครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าพฤหัสไม่ได้อยู่ดวงเดียว แต่เจอดาวมฤตยูด้วย มฤตยูให้โทษ แต่พฤหัสกับมฤตยูไม่ได้ให้โทษ หมายความว่าดาวสองดวงนี้กุมกันไม่ได้เป็นคู่ศัตรูจึงไม่ได้ให้โทษ แต่ดาวมฤตยูดวงเดียวที่ให้โทษก็คือการพลิกผันเปลี่ยนแปลง แต่การพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่ามฤตยูจะให้โทษอย่างเดียว ให้คุณก็ได้ คือต้องเข้าใจก่อนว่ามฤตยูให้คุณแบบวิเศษสุดกับ พังพินาศ ปังพินาศ คืออย่างนี้ครับ มฤตยูให้คุณแบบวิเศษสุดคือรวยชั่วข้ามคืน มีชื่อเสียงชั่วข้ามคืน แต่ ปังปินาศได้ด้วยวิธีการคือล้มละลายก็หมายความว่าบริหารผิดพลาด ทุ่มหมดตัวสุดท้ายก็ ล้มละลายอันนี้คือโทษของดาวมฤตยูเช่นเดียวกันคือมันจะอะไรก็ได้ดิ่งลงไปสุดๆไปเลยมฤตยูไม่มีตรงกลางนะครับเหมือนดาวราหูเลยมฤตยูกับราหูยังคล้ายกันตรงที่ว่าให้ผลที่แบบสุดโต่ง อ่ามฤตยูนี่สุดโต่งนะได้คือได้สุดเสียคือเสียสุดไม่มีตรงกลางคุณไม่ต้องหวังตรงกลางนะครับ เออไม่มีไม่มีคำว่าสอบมฤตยูเนี่ยให้ผลตรงกันข้ามนะครับแต่จะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำไม่ต้องกลัว ถ้าคุณทำถูกศีลธรรมจริยธรรมเนี่ยกฎหมายเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับคุณเจริญด้วยคุณเจริญแน่นอนเพราะพฤหัสบดีกับมฤตยูคือคู่ครูวิเศษแปลว่าทำถูกที่ถูกทางรู้นะครับรู้ดีรู้ชอบ รู้ผิดรู้ชอบประมาณนี้ก็จะเจริญนะครับ อ่ะประมาณนี้ทีนี้ พฤหัสบดี มากุมลักแล้วดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนพันธุมีความมั่นคงแต่เล็งกับเสานะครับ บอกข้อดีไปก่อนต่อไปข้อเสีย ศุกร์เล็งกับเสาเป็นภาคอคู่ศัตรูศุกร์คือความสุขเสาคือความทุกข์ศุกร์กับเสาเล็งกันจึงหมายถึงและยิ่งอยู่ในตำแหน่งเล็งด้วย บอกเลยว่ามันทุกข์จากคนอื่นมันทุกข์จากเรื่องการงานนะครับเล็งมาที่ภพพันธุต่อให้เราเข้มแข็งยังไงก็มีจุดด่างพร้อยเหมือนกับ น้ำเซาะหินทุกวันมันยังกร่อน ต่อให้แข็งแค่ไหนเป็นหินนะครับใจแข็งแค่ไหนเป็นหินน่ะ แต่มันก็ทำด้วยเลือดด้วยเนื้อมันก็เจ็บมันก็ปวดมันก็ ผุก่อนมันก็ ปวดร้าวถูกไหมครับเออมีเลือดมีเนื้อนั่นแหละพูดง่ายๆมันก็เจ็บเป็นดังนั้นเนี่ยต่อให้ใจแข็งยังไงมันก็ซึมมันก็เซาะมันก็เจ็บมันก็ปวดไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวก็ได้ดังนั้นก็อาจจะมีวันท้อศุกร์กับเสาร์จึงหมายถึง ผิดหวังเฟล ไม่ได้ตามที่คาดหวังดังนั้นเนี่ยอย่าตั้งความคาดหวังเอาไว้เพราะจะผิดหวังแน่นอนความคาดหวัง เท่ากับผิดหวังโอเคประมาณนี้ท่องไว้คาดหวังเท่ากับผิดหวังไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะครับต่อไปเรื่องของการงานดวงแรกที่จะย้ายในเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับก็คือดาว ราหูอันนี้บอกให้ใจชื้นใจดีไว้ก่อนก็คือกัมมลาภะกัมมลาภะเป็นลักษณะของความพูดของเรื่องของระยะยาวเพราะราหูใช้เวลาปีครึ่งเขาย้ายมาตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาคมปีที่แล้วจะถึงเดือนพฤษภาคมปีหกแปดคือปีหน้านะครับก็อีกประมาณครึ่งปีกว่าๆอยู่ในเรือนลาภะกัมมลาภะกัมมลาภะเนี่ยผมจะบอกว่า อธิบายเปรียบเทียบอย่างนี้จะได้เข้าใจเห็นภาพ เวลาอธิบายเปรียบเทียบเห็นภาพคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเนาะแต่อาจจะที่ต้องอธิบายบ้างนะครับอันนี้อย่ามาดราม่านะ เอ่อ เหมือนกับเรา แทนที่จะเพาะเมล็ด บางคนปลูกต้นไม้ไม่ปลูกปลูกอะไรไม่ขึ้นถูกไหมครับเพาะเมล็ดโอ้โหผมเคยเพาะนะคือแบบ หนึ่งเดือนสองเดือนมันก็ไม่ขึ้น เออขนาดเป็นแค่ผักยังไม่ขึ้นเลยบางที แต่คนบางคนอาจจะปลูกเป็นเนาะคือมันแล้วแต่คนไงครับมันคือเราเราไม่ใช่ เราไม่ใช่ลูกเกษตรกรก็เลยไม่รู้ไงว่ามันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับก็ปลูกไปตาม ตามความรู้สึกอย่าบอกว่าตามความรู้ไม่ใช่ตามความรู้สึก แต่สมัยนี้คือรู้ว่าปลูกไม่ปลูกไม่ขึ้นก็เลยไม่ทำนะครับก็เลย เอ่อเหมือนกับเราใช้วิธีลัด กัมมาลาภะเนี่ยเหมือนวิธีลัดก็คือ ไปเอาต้นอ่อนที่เขาปลูกมาแล้วอะครับที่มันงอกขึ้นมาแล้วคือมันรอดตายแล้วอะมันมันงอกออกมาจากเมล็ดแล้วอะ แล้วก็เอามาเพาะชำเลยก็คือพูดง่ายๆว่าเอาลงกระถางเอาลงดินอย่างเงี้ยมันก็คือโตเลยถูกไหมครับเออก็รดน้ำพรวนดินไปปกติเนี่ยมันก็คือการตัดตอนก็คือกัมมาลาภะกัมมาลาภะคือชมดอกออกผลหมายความว่า มันมีความ เจริญงอกงามของมันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยคุณเต็มตัวเก็บผลผลิตเก็บ ผล ที่ได้จากการกระทำมาก่อนหน้านี้คุณก็จะได้รับผลตอบแทนเรียกว่าผลตอบแทนเนาะ นี่คือคำว่ากัมมลาภะหนึ่งปีครึ่งแต่ มัน เหลือเวลาอีกไม่มากประมาณครึ่งปีกว่าๆนิดๆนะครับดังนั้นเอาตีประมาณครึ่งปีแล้วกันนะครับทีนี้ จะบอกผลเสียในเดือนนี้ไอ้เมื่อกี้บอกระยะยาวนะปีครึ่งแต่เดือนนี้เสียครับ ศุกร์เล็งกับเสาร์เหมือนเดิมแต่มันอยู่แค่ยี่สิบห้าวันนะเดี๋ยวเขาเข้ามาตรงนี้ยี่สิบเจ็ดก็รอดละอ่าก็ดีละเรื่องงานเหมือนเดิมนะครับความสมหวังก็จะมาก มากขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่ง ทีนี้ ศุกร์เล็งกับเสาร์เนี่ยมันเลยเกิดความผิดหวังผิดพลาดความไม่ได้ดั่งใจความเฟลเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า กัมมลาภะมันก็ดีแต่มันอาจจะมีความขัดแย้งขัดผลประโยชน์อะไรบางอย่างกันเลยทำให้มัน มันเป็นประคอคู่ขัดนะครับเข้าใจปะขัดขัดแย้งขัดคอขัด ผลประโยชน์ขัดอะไรประมาณนี้เออให้ให้ให้รู้จักฟิลประมาณนี้ว่าขัดแย้งขัดผลประโยชน์ขัด คออะไรประมาณนี้นั่นแหละ ขัดทุกสิ่งทุกอย่างจำไว้ว่าศุกร์เสาร์คือคู่ขัดแย้งนะครับคือคู่ขัดแย้งมีเยอะนะพฤหัสเสาร์ก็คู่ขัดแย้งอืม โอเคจบต่อไปเรื่องของ การเงินนะครับดวงที่สองก็คือดาวพุธดาวพุธเนี่ยไม่ย้ายเดือนนี้ครับอยู่ในเรือนสาชะเหมือนเดิมกระดุมพระสาชะอันนี้ดีกระดุมพระสาชะคือการเงินไปตกในสังคมแปลว่าเข้าหา มีการพูดมีการเจรจามีการสื่อสารมีการเข้าสังคมมีการเซ็นสัญญาจะเกิดโชคเกิดลาภเกิดเงินนะครับก็ถือว่าดีเข้าสังคมมากๆติดต่อกับคนมากๆแล้วจะได้เงินได้ทองนะครับเงินทองจะไหลมาเทมาจากการสื่อสารนะครับจากการพูดคุยจากการเข้าสังคมและเซ็นสัญญาก็ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ในเดือนนี้ก็เต็มตัวรับทรัพย์นะครับ ประมาณนี้ทีนี้ เอ่อ ดาวพุธยังมาจากเจ้าปุตตะด้วย ปุตตะคือการลงทุนสิ่งใหม่ๆนะครับคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆต้องต้องต้อง ต้องหาสิ่งใหม่ๆอย่าไปจมปักกับอันเดิมของเก่ามันไม่ได้ช่วยให้เราได้ตังค์แต่สิ่งใหม่ต่างหากที่จะทำให้เราได้ตังค์เช่นโปรเจกต์ใหม่ๆคนใหม่ๆหมายถึงมี connection ใหม่ๆนะครับคนใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆจะได้ทรัพย์ได้สินได้เงินได้ทองโอเค เงินจะไหลมาเทมาต่อไปเรื่องของความรักครับ ความรักของคุณคือดาวอังคารหรือจะเรียกว่าของเราก็ได้เพราะผมก็เกิดราศีพฤษภ เอ่ออังคารดาวขอโทษดาวอังคารปัตตนินะครับก็คือความรักไปตกเรือนกระดุมพระปัตตนิกระดุมพระเนี่ยมันแปลว่าได้เงินจากคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณี คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาดีแต่ถ้าเป็นคู่กรณีไม่ดีนะครับได้เงินมาก็จริงแต่มันเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้นก่อนอย่างเช่น รถชนกัน รถเฉี่ยวกัน รถปาดหน้ากันอย่างเงี้ยหรือด่าทอกันเกิดคดีความเนี้ยเกิดคู่กรณี ไม่ใช่จะดีนะครับต่อให้ได้ตังค์ก็เหอะไม่มีใครอยากได้ตังค์ในรูปแบบนั้นเนาะเออนะครับรถเสียต้องไปซ่อมเข้าอู่อย่างเงี้ยมีใครอยากได้เงินไหมล่ะไม่อยากได้อะเออเพราะได้มาก็ต้องซ่อมไงไม่ใช่ว่าได้เงินมาฟรีๆแล้วรถต้องเข้าไปซ่อมศูนย์แล้วเราจะใช้รถอะไรล่ะนั่นแหละครับดังนั้นไม่ใช่จะดีนะเรื่องของคู่กรณีแต่ถ้าได้จากคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาโอเค come on come on มาเลยนะครับเต็มตัวรับคือดีฉันชอบมาเลยอะไรแบบเงี้ย ยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีเนาะคือแบบถ้ามันมีอะไรแบบ มีคนให้มีคนเปย์มันก็ดีนั่นแหละครับอืม ก็ถือว่าแบบสาธุเนาะขอให้มีจริงๆเถอะเนาะ คือ ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้หรอกอืมต้องพูดอย่างนี้ไม่อยากให้ ไม่อยากให้คาดหวังหรืออะไรใดๆคือผมเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเป็นคนแปลกๆนะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ความหวังใครเท่าไหร่เพราะว่า มัน คือพูดไปดูเหมือนจะดีแต่ผมจะชอบแบบเผื่อไว้ตลอดเลยว่าระวังนะนู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยครับคือจะไม่ทายดีเหมือนชาวบ้านแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือดีจบคนอื่นอะแต่ของผมอะดีแต่ระวังดีแต่ไม่อยากให้คาดหวังอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ดีแต่อย่าให้ไม่อยากให้คาดหวัง เพราะว่าการคาดหวังแล้วมันไม่ได้ตามหวังเนี่ยมันรู้สึกเฟลเนาะคือคืออยากให้เผื่อใจเอาไว้อะครับทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เรากำลังคาดหวังอยู่อะเพราะว่าเดือนนี้มันผิดหวังไงโศกเศร้าเล็งกันแล้วดาวประจำตัวเราอะ มัน มันไม่ดีอะเข้าใจปะมันเดินไม่ดี คุณรู้ไหมว่าดาวศุกร์เล็งกับเสาร์ไว้พอพอเดินเข้าหานี่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเนี่ยลืมพูด มาตกเรือนปุตตะดูเหมือนจะดีนะตนุปุตตะคือความหวังมันมาเต็มอะครับคือความคาดหวังเราเยอะแต่มันเล็งกับราหูถามว่าสมหวังไหมสมหวังแต่มันมีการโดนแย่งพอได้ความสมหวังมากับโดนแย่งไป เออศุกร์ราหูเรียกว่าเขาโจราระวังภัยหมายความว่าจะโดนจิกฉกชิงของรักของหวงของ อ่าหรือจะโดนแย่งของรักอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยระวังเรื่องของความรักกับการเงินการเงินคือได้เงินมาก็โดน รีดไถหรือโดนอ่าพวก call center ทั้งหลายอะครับระวังแล้วก็คือหมายถึงว่ามันจะชวนเอาความโลภเข้ามาหาเราแล้วให้เราไปลงทุนสุดท้ายเราก็จะเสียเพราะศุกร์เสาร์มันเออขอโทษศุกร์ราหูมันคือ เอ่อ เสียไงคู่เสียไม่ใช่คู่ดีมันก็ต้องทายเสียสิถูกไหมครับก็คือเสียตังค์ลงทุนก็คือขาดทุนอะไรประมาณนี้หรือหลอกให้เสียทรัพย์ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน นะครับเข้ามาก็ทำให้เราตายใจดีใจแต่สุดท้ายก็เทเราอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น หรือรักซ้อนรักปิดบังระวังเพราะศุกร์ราหูนี่คือคู่นี้เลยครับคือใครมีในดวงชะตาเล็งกันกุมกันเนี่ยระวังให้รู้ไว้เถอะว่าชีวิตของคุณทั้งชีวิตถ้าอยู่ในพื้นดวงนะทั้งชีวิตคุณจะเป็นแบบนี้ คุณไว้ใจคนหน้าไหนไม่ได้เลยสักคนนะครับนอกยกเว้นตัวเองขนาดตัวเองบางทียังไม่ได้เลยเพราะว่าตัวเราเองบางทีก็จะเผลอไผลไปกับ บริบทรอบแวดล้อมมาครับอืม ดังนั้นเนี่ย นี่แหละระวังศุกร์ราหูมันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เสียนะครับเชิงซ้อนประมาณนี้ เชิงปกปิดอำพรางต่อไปเรื่องของสุขภาพคือดาวพฤหัสไปตกเรือนตนุมีนะครับต่อให้ลาภตนุแต่ก็มรณะตนุด้วยนะคือหมายความว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาถึงตัวแต่ไม่รุนแรงมีดาวเกตเข้ามาภูมิแพ้นะครับ ลาภตนุคือไม่รุนแรงนะครับแล้วก็รักษาหายไปหาแพทย์ก็ จบไม่มีปัญหาอะไรถือว่าไม่มีอะไรมากเนาะก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ระวังเรื่องภูมิแพ้เรื่องโรคไม่หายเป็นแล้วเป็นอีกกลับมาเป็นอีกอะไรประมาณนี้ได้นะครับทำให้เราวุ่นวายใจเฉยๆผมมาเป็นอยู่ตอนเนี้ยคือโรคเล็กๆน้อยๆคือมันทำให้เราวุ่นวายใจอืม ยิ่งเฟลไปใหญ่ ปัญหาก็เยอะอยู่แล้ว ยิ่งมามีโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆวุ่นวายไปหมดครับ ต่อไปเรื่องของโชคลาภสุดท้ายเนาะ ก็คือพฤหัสกลุ่มหลักก็ดีอยู่แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าโกมุตเกณฑ์ทำอะไรก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้ มีปัญญาดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าโชคลาภอยู่กับตัวก็ใช้ตัวเองให้เป็นประโยชน์แล้วผลประโยชน์นั้นก็จะเกิดขึ้นกับตัวเองคือหมายถึงว่าเราอย่าไปรอใครมาถวายประเคนให้เราแต่เราต้องลงมือทำเองเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภนั้นเพราะโชคลาภอยู่กับตัวแล้วเราจะไปพึ่งคนอื่นทำไมเราก็พึ่งตัวเองให้มากสิอัตหิอัตโนนาโถเนาะก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วจะได้ดีจากตัวเองนั่นแหละนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ